เฮ้ย โห ตกใจหมดเลย
ดูอะไรอยู่อะ
นายเคยบอกเราว่าไม่รู้จะเรียนอะไรดีอะ
อืม
อืม เราว่าที่เนี่ย น่าสนใจดีนะ
เฮ้ยน้องเก็บบอลให้พี่หน่อยดิ
ได้ครับพี่
มุ่งหวังตั้งใจพัฒนา ยกระดับอาชีวะทั่วไทย สนับสนุนเยาวชนคนไทย ให้ก้าวไป
ดูมาหมดแล้วอะดิ
สู่สากล
ครับอาจารย์
อยากเป็นแบบไหน อาชีพอะไร ถามใจตัวเองดูนะ ทำในสิ่งที่เราชอบ ฝืนไปทำในสิ่งที่เราไม่ชอบไม่ถนัด ทำออกมามันก็ไม่ดีการเรียนสายอาชีพอะมันไม่ใช่แค่การเรียนในห้องเรียน มันคือการที่เราได้ฝึกทักษะ ที่เราจะนำไปประกอบอาชีพได้จริง ไม่ว่าจะเป็นช่างไฟช่างเชื่อม คอมพิวเตอร์กราฟิก e-sport มัลติมีเดียเล่นดนตรีแบบพี่ๆเขา
อยากครับอาจารย์
เล่นสนุกขนาดนี้ รู้แล้วดิเลือกได้แล้วดิว่าจะเรียนอะไรอ่ะ
เรียนอาชีวะดิ เรียนดี มีความสุข